Digital Transformation อาจจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ สังคมเราจะค่อยๆ พัฒนาให้มีการ adapt ใช้ดิจิทัลมากขึ้น ผู้ประกอบการหรือประชาชนก็จะเริ่มมีการใช้ตรงนี้มากขึ้น มันก็จะเป็น Ecosystem เทคโนโลยีเป็นแค่ element หนึ่งในองค์กร เทคโนโลยีไม่สามารถทำงานบางอย่างแทนคนได้ เพราะฉะนั้นดิจิทัลก็ไม่เข้ามาช่วยถ้าคนไม่ให้ความร่วมมือ สิ่งสำคัญคือดิจิทัลเป็น tool เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่ง แต่คนที่ใช้เครื่องมือเนี่ยสำคัญก็คือคน
ศตวรรษที่ 21 นี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากระบวนการในการปรับให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งนั้นเป็นดิจิทัลมีความสำคัญมากขึ้นครับ หลายคนจะบอกว่า Digital Transformation นั้นเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงเฉพาะองค์กรที่มีขนาดใหญ่องค์กรภาครัฐนะครับ ผู้ประกอบการที่เป็น SME อาจจะบอกนะครับว่าตัวเราค่อนข้างเล็กกระสุนเราน้อย เราจำเป็นที่จะต้องเดินหน้านะครับในการทำ Digital Transformation ของเรานั้นหรือไม่ แน่นอนอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับของกระบวนการเหล่านี้ คืออุตสาหกรรม telecommunication หรือว่าอุตสาหกรรมโทรคมนาคมกันด้วยนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราครับจะมาคุยประเด็นนี้กันด้วย ประเด็นความสำคัญนะครับของ Digital Transformation นะครับท่ามกลางบรรยากาศของการเปลี่ยนไปการพัฒนาเรื่อยๆ ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับของบริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชน คุณณัฐนัยอนันตรัมพร สวัสดีครับคุณเกตครับ สวัสดีครับ คุณเกตครับเริ่มทีเดียวเนี่ยหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ iTel คืออะไร แต่ว่าอยากให้มาคุยสักนิดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแขนงธุรกิจที่เราทำหลักๆที่บอกว่าเราเป็น
ครับ
telecom เนี่ย solution ที่เรามีหรือว่าบรรดาธุรกิจที่เรามีเนี่ยมีกว้างขวางขนาดไหนแบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆ ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญแล้วก็สนใจกับ Digital Infrastructure Infrastructure ที่เราเก่งแล้วเราให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Connectivity สาขาใดๆก็แล้วแต่จะเชื่อมหากันส่งข้อมูลถึงกัน อันนี้สามารถมาเป็นลูกค้าเราได้ อันนี้คือ Portfolio ที่เราให้บริการ แต่พอมีข้อมูลแล้วข้อมูลก็ต้องการที่เก็บนะครับเราก็ทำอีกธุรกิจหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Data Center เรามี 2 Data Center ซึ่งก็เป็น Data Center ขนาดใหญ่ พอเรามี 2 อย่างแล้วเนี่ยเรามีคนอยู่ 723 คนทำยังไงล่ะเราจะใช้คนกลุ่มนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราก็เอาคนกลุ่มนี้นอกจากทำงานให้เราแล้วไปรับติดตั้งให้กับคนอื่นด้วยที่เป็นโทรคมนาคมเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่า installation เพราะฉะนั้นใน iTel เนี่ยเราให้บริการอยู่ 3 อย่างนะครับ Data Service ก็คือการเชื่อมต่อข้อมูล Data Center คือการรับฝากข้อมูล แล้วก็ Installation คือการรับติดตั้ง
การโฟกัสที่ infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้างครับ เพราะบางคนก็บอกเทคโนโลยีมันหมุนเร็วเนาะของเรามันจะตอบโจทย์โลกที่หมุนไปยังไงครับ
จริงๆ โลกมันหมุนเร็วอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือฐาน foundation นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดเรื่องของ Digital Economy หรือ Digital Commerce เนี่ยที่เป็นการเทรดเอาเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้เนี่ยมันจะต้องมี 2 ส่วนหลักนะครับ ก็คือ Digital Infrastructure กับ Digital Application นะครับ Digital Infrastructure คืออะไร ก็คือถนนสำหรับข้อมูลแหละ ถ้าข้อมูลเรามีแอปพลิเคชันที่ดี แต่ข้อมูลมันวิ่งได้ช้า นะครับการทำธุรกิจต่างๆ มันก็อาจจะไม่เกิด ยกตัวอย่างเช่นเราเทรดหุ้น เปิดมามันหมุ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 นจะซื้อซื้อไม่ได้
อืม หน่วงอยู่นั่นน่ะ เออ
นะครับอันนี้คือ Infrastructure ไม่ดี เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ Infrastructure ก็จะเป็น Fundamental หลักในการ develop ไปข้างหน้า
โอ้โหชัดเจนเหมือนกับว่ามีรถเร็วขนาดไหนถนนไม่ดีพอไม่กว้างพอมันก็เท่านั้น
ใช่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราได้ยินเรื่องของเทคโนโลยีอย่าง Metaverse เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
หมออาจจะอยากผ่าตัดทางด้านดิจิตอลทางไกลนะครับ
ทางไกลอืม
แต่ว่าถนนขรุขระจะหยิบแต่แขนหุ่นยนต์ไม่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นต่างๆการผ่าตัดก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Infrastructure ต้องบอกว่ามันคือหัวใจหลักในการที่จะทำต่อไปในอนาคตทำให้
ครับ
Digital Transformation เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ iTel ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญเรื่อง Digital Infrastructure
ครับ
ด้วยเหตุผลว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรหวือหวาแต่มันเป็นสิ่งที่
อืม
sustain และอยู่ยาว
การให้บริการของเรากับลูกค้าซึ่งมีไม่น้อยเนี่ย
ครับ
เราแบ่งออกมาเป็นสัดส่วนยังไงกลุ่มใดยังไงบ้างครับ
Portfolio ผมเนี่ยให้บริการได้ทั้งลูกค้าภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีภาครัฐอยู่ประมาณ
อืม
30% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
ปีที่แล้วเราปิดรายได้ประมาณ 3,400 ล้านนะครับ 30%เป็นภาครัฐอีก
อืม
70%เป็นภาคเอกชนนะครับ
อืม
ในตัวการให้บริการต้องบอกงี้ว่า Data Service เนี่ยการให้บริการเชื่อมต่อเนี่ยใครก็เป็นลูกค้าเราได้ ขอแค่คุณมีความต้องการการเชื่อมต่อคุณเป็นลูกค้าเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ร้านสะดวกซื้อนะครับมีอยู่ทั่วประเทศ จะบริหารคลังสินค้ายังไงล่ะ วันนี้ผมเดินเข้าไปซื้อน้ำ
อืมอืม
น้ำหายไปทำยังไงส่วนกลางถึงจะรู้ว่าน้ำเนี่ยในสาขา A หายไปแล้วต้องเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดิจิตอลจะเข้ามาช่วยในส่วนนี้เรื่องของ
อ่า อืม
Data Service หรือแม้กระทั่งเราไปร้านอาหารนะครับเรากินข้าวทำยังไงล่ะระบบบัญชีเขาสามารถที่จะ
อืม
book ยอดว่าเงินเข้าสาขานี้แล้ว แล้วตอนเย็นเขาค่อยนำส่งกันวันรุ่งขึ้นค่อยนำส่งหรืออะไรต่างๆ การเช็คยอด พวกนี้ในเชิงการให้บริการเนี่ย Data Service ก็จะเข้ามามีบทบาท
อืม
พอเราเริ่มทำแบบนี้นะครับเรามีข้อมูลอยู่เยอะมากนะครับจะเก็บเป็นกระดาษจะปริ้นออกมาก็อาจจะเปลืองนะครับทุกวันนี้เราก็เก็บในศูนย์ข้อมูล
อืม
เราเก็บในคอมพิวเตอร์ เราเก็บในศูนย์ข้อมูล
ครับ
เก็บในคอมพิวเตอร์ความเสี่ยงก็คือวันหนึ่งคอมหายนะครับข้อมูลหายไปด้วย
อืม อ่า
มันก็จะมีธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า Data Center ซึ่งอันนี้ก็จะรับเก็บข้อมูลในเรื่องของดิจิตอลต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเราได้ยินเรื่องของ
อืม
Cloud นะครับจริงๆวันนี้เราเป็นฐานให้กับ
อืม
Cloud หลายๆรายนะครับ
อืม
Cloud เนี่ยก็คือเอาทุกอย่างไปเก็บไว้บนท้องฟ้าในความเข้าใจเราแต่จริงๆแล้วท้องฟ้าไม่มีอยู่จริง
อืมอืม ครับ อา
ท้องฟ้าต้องหาที่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรับโหลดจากท้องฟ้าเนี่ยที่ผู้คนเข้าใจเนี่ยมาเก็บไว้ใน Data Center ของเรา เพราะฉะนั้นยิ่งข้อมูลมันเพิ่มสูงขึ้น ยิ่งเทคโนโลยีของ
ครับ
Cloud มากขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาแน่นอนก็คือฐานข้อมูลต้องมีที่เก็บ อีกอันนึงก็คือข้อมูลต้องมีถนนให้วิ่ง 2 อันนี้คือ
อืม อา
2 อันที่เราถนัด ซึ่งเราก็ทำทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
นี้ต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าโลกเราปัจจุบันข้อมูลไม่มีทางน้อยลง
ใช่
มีแต่จะเยอะขึ้นด้วย prospect ในอนาคตที่เรามองอยู่ณเวลานี้เนี่ยเรามองว่าโครงสร้างพื้นฐานเราจะสามารถที่จะขยายตัวไปได้ถึงไหนเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่า Indefinitely เนาะ
ครับ
เดินหน้าไปได้เรื่อยๆครับ
ในมุมมองของผมอ่ะประเด็นของผมการไปเรื่อยๆไปได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือฐานกว้างก็คือลูกค้าที่เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
วิธีที่ 2 คือฐานสูงก็คือลูกค้าเดิมแต่ใช้ปริมาณมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเราทำทั้ง
อ๋อ
2 อันพร้อมกันนะครับฐานกว้างคือลูกค้าที่ยังไม่ใช้
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารมี 108 วันนี้ทำสาขาเดียวอาจจะไม่จำเป็นไม่ต้องใช้แต่พอขึ้นมา
ครับ อืม
5 สาขา 10 สาขาการบริหารเริ่มยาก
โอ้แน่นอน อืมๆ
นะครับก็จะเริ่มเอา Digital Transformation เอา IT เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ Efficiency หรือประสิทธิภาพสูงขึ้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเรา
อืมๆ
ในขณะเดียวกันพอร้านเขามี 5 ล้านมี 10 ล้าน success มากประสบความสำเร็จมาก transaction ต่อวันเยอะมาก
อืม
นะครับข้อมูลมันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ช่องสัญญาณหรือท่อสัญญาณที่เขาใช้อาจจะเริ่มที่1เมก10เมกวันนี้เขาต้องการ100เมกหรือ1,000เมกก็ไม่ต่างจากพวกเราเราเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ถ้าเราเสพคอนเทนต์เยอะเราก็มีความต้องการที่ต้องใช้
อืม อืม
Data ที่เยอะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
แน่นอน เรื่องคำว่า Digital Transformation ไม่ได้จำกัดเฉพาะรายใหญ่
ใช่
หน่วยงานของรัฐ Big Corporate แต่ว่าผู้ประกอบการที่เป็น SME ก็เกี่ยวข้องด้วยสำหรับผู้ประกอบการหลายๆเขาจะมีคำถามแบบนี้เราเล็กเกินกว่าที่เราจะไปลงทุน มันไม่ค่อยสำคัญกับเราเลยคุณเกตมอง statement ที่พูดไปเมื่อสักครู่ยังไงครับ
วันนี้ผมก็เล็กมาก่อนนะครับแล้วผมก็ค่อยๆโตเพราะฉะนั้นวันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราเป็น
อืม
SME แล้วเราเล็งว่าเราอยากจะโต
อืม
IT จะเข้ามามีบทบาทอย่างมาก
อ่า
ทำไม IT ถึงมีบทบาทอย่างมากธุรกิจส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย error ที่เยอะที่สุดในองค์กรก็คือ human error นะครับการที่คนเนี่ยผิดพลาดลงบัญชีผิดนะครับเก็บสต็อกผิดนับสต็อกผิดพวกนี้มันก็จะเกิดเป็น
อ่า อืมๆๆ
cost ที่ทำให้เถ้าแก่เองหรือว่าคนทำงานเองจะต้องไปเบิ้ลต้องไปทำซ้ำนะครับใช่ไปกินเนื้อแต่ถ้าเราใช้
กินเนื้อเข้าไปอีกอา
IT เข้ามานะครับการนับสต็อกมี IoT มีอะไรต่างๆที่เป็น IT เข้ามาเนี่ยมันทำให้สามารถเช็คได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับมันก็จะลด
อืม อืม
cost ต่างๆได้มากขึ้นแต่แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องลงทุนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของ SME หรือความอยากจะไปแล้วกันคือถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันควรจะต้องไปไม่เร็วก็ช้าก็ต้องไปนะครับ
อืมๆๆ
IT เราไม่สามารถหนีมันได้แต่มันแค่เร็วกับช้าก็จะมีองค์กรที่เป็น
อืม
SME อยากทำเร็ว
ครับ
นะครับอันนี้เขาก็อาจจะต้องเลือกจังหวะเวลาว่าอยากทำเร็วเนี่ยทำในจังหวะที่เหมาะสม
อืม
มีกำลังทรัพย์มีกำลังคนมีความรู้นะครับและเทคโนโลยีมันได้
อืม
ถ้าตรงทุกองค์ประกอบมันได้หมดมันก็เกิดการ transformation นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆไม่มีสูตรสำเร็จ
อืม อืมๆ
สำหรับ SME แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะไปหรือเปล่า
ครับ
ถ้าอยากจะไปถ้าเห็นความสำคัญอันนี้แน่นอนนะครับเทคโนโลยีที่ง่ายที่สุดนะทุกวันนี้ที่เราเห็น Digital Transformation คือเรื่อง paperless คำถามคือกระดาษ1รีมเราซื้อมาเนี่ยกี่บาท
อืม
นะครับหารจำนวนเฉลี่ยต่อกระดาษ1แผ่นคือเท่าไหร่
อืม
ถ้าวันนี้เราสามารถลงทุนในระบบ IT แล้วลดกระดาษเหล่านั้นไปได้ในระยะยาว1ปีเราใช้กี่รีมนะครับเราจะลดไปได้เท่าไหร่พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดิจิทัลจะเข้ามาช่วยทำให้เกิด
อืม
cost saving แต่ว่าแน่นอนอย่างที่เรียนไปครับวันแรกเราต้องควักกระเป๋าลงไป
อืม อืม
ถามว่าคนที่คิด as a SME เราจะ return มันจะมากี่ปีมันจะเร็วหรือช้านะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องมาพิจารณากันแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกหนีไม่ได้
การทำงานของ iTel กับ SME ที่บางคนบอกว่าเราสนใจยังไงเราต้องไป
ครับ
จะเริ่มยังไงครับ
แต่ละองค์กรแล้วกันก็มีโฟกัสที่ไม่เหมือนกันนะครับเวลาผมเข้าไปทำงานกับลูกค้าเนี่ยผมฟังเสียงลูกค้าก่อน
อืม อืม
นะครับ pain point คืออะไรสิ่งที่อยากแก้คืออะไร
อืม
ยกตัวอย่างเช่นร้านขายโดนัทนะครับสิ่งที่เขาอยากแก้คือเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เขาจะขยายหลายสาขา
อืม
วันนี้เขาเริ่มจากสาขาที่เป็นห้างใหญ่ แต่พอเขามองว่าเขาจะขยายไปหลายสาขาเขาจะคุมยังไงเขาจะคุมคนยังไงเขาจะคุมยังไงให้เงินไม่หายนะครับเขาก็ใช้วิธีเอา
อืม อืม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 
CCTV เข้ามาแต่
อืม
pain point ของเขาคือ CCTV เนี่ยมันเก็บไว้ที่สาขาถ้าวันนี้ผมจะขโมยเงิน ผมแค่หยิบ CCTV ออกไป มันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ลงทุนจริงแต่ไม่สามารถตอบโจทย์
คือมันไม่ได้อยู่ที่ส่วนกลางมันอยู่ที่สาขาอา
ไม่ได้อยู่ที่ส่วนกลาง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เป็น pain point เขาคือเขาอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ไม่มี fraud หรือไม่มี error เกิดขึ้นในสาขาของเขาไม่มีการโกงนะครับเขาก็ใช้วิธีว่าดึงข้อมูลมาเก็บไว้ที่ส่วนกลาง
โอเค อืม
ทำให้คนที่จะโกงหรือมีความคิดอะไรที่จะขโมยเงินเนี่ยหยิบออกไปก็ยังถูก CCTV ถ่ายไว้แต่
โอเค
CCTV ลบไม่ได้เพราะอยู่ที่ส่วนกลาง
อ๋อ
เป็นต้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือโฟกัสของเขา แต่จริงๆต้องบอกว่าแต่ละองค์กรนะครับมีโฟกัสที่ไม่เหมือนกัน บางองค์กรอยากจะทำเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
นะครับจะทำเรื่องระบบบัญชี อันนี้เราก็จะเข้าไป consult ต้องบอกว่าจริงๆ
อืมๆ
iTel ไม่ได้ทำทุกอย่าง แต่สิ่งที่
อืม
iTel แข็งและ iTel ก็จะเข้าไปเป็น partner ให้กับลูกค้าของเราเนี่ยก็คือเราแนะนำ partner ของเราได้
อืมๆๆ
ซึ่งเป็น partner ที่ดีนะครับ
ครับ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็คือทำโรงงานขนาดใหญ่สขอนแก่นแล้วกันนะครับก็เป็นรุ่นผู้บริหารจากรุ่น generation 1 ส่งมา generation 2 เขาเอา Digital Transformation เข้ามาปรับปรุงระบบในองค์กรเยอะมาก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ERP ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Workflow ปรับทุกอย่างจนวันนี้องค์กรเขามีกำไร cost saving เพิ่มขึ้นเกือบ 20% นะครับเพราะฉะนั้นภาพพวกนี้ถ้าเรากล้าลงทุนเรากล้าทำอันนี้ก็จะส่งผลในระยะยาว
โอ้
ถามว่าวันนั้นผมเข้าไปทำอะไร ผมเข้าไปผมก็บอกโอ้ยอันนี้ผมมี partner รายนี้ ผมเอา partner ไปคุยกัน อย่างน้อยเนี่ยเรารู้เขารู้ว่า
อืมๆๆ
partner รายนี้รู้ว่าอันนี้คือเพื่อนเรา อันนี้คือพวกเรา เขาก็จะช่วยทำให้
อืมๆ
solution มันออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราเข้าไปช่วยได้
อืม พอมีตัวอย่างอื่นไหมครับว่าสมมุติเราทำงานกับอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ย เราเริ่มต้นตั้งโจทย์และคิด solution ให้เขายังไงบ้างครับ
ล่าสุดที่ผมเข้าไปคุยกับลูกค้าแล้วกันอย่างลูกค้าแพทย์นะครับโรงพยาบาลเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าในอนาคตเขาต้อง adapt ใช้เทคโนโลยี
โอเค
ผมก็กลับไปถามเขาว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันดีนะแต่คำถามคือ
อืม
infrastructure ในบ้านคุณน่ะดีพอหรือยังต่อให้คุณไปซื้ออะไรเทคโนโลยีที่สวยหรูมากเลยแต่ว่าถนนในบ้านคุณยังขรุขระอันนี้คือสิ่งแรกที่คุณต้องปรับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยผมก็เข้าไปดูว่าโครงสร้างไหนที่ต้องปรับการปรับอะครับมันไม่จำเป็นต้องปรับทั้งโรงพยาบาล
เออๆๆ อืมๆๆ ครับ อืม
มันปรับเป็นจุดๆก็ได้
คือไม่ต้องเล่นใหญ่ตลอดเวลาเออ
ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ คือต้องบอกอย่างนี้เราเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้มอง base บน commercial เรามอง base บน
ครับ
pain point ของลูกค้า เพราะฉะนั้น
อืมๆๆ
เราวางเป้าหมายร่วมกันว่าในระยะยาวอยู่กันยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปอ่ะตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้ก่อน critical พอแก้แล้วลองดูซิว่าผลออกมาเนี่ยมันดีไหม พอผลมันพอไปได้อ่ะแล้วเราจะ improve อะไรก็ค่อยๆ สร้าง roadmap ร่วมกันกับลูกค้า อย่างโรงพยาบาลเนี่ย ultimate ของเขาจริงๆนะครับคือเขาต้องการผ่าตัดทางไกล
อืม
หมอมีจำกัดนะครับบุคลากรเก่งๆ มีจำกัด คนไข้เนี่ยไม่จำกัด เราจะเอาเทคโนโลยีทำให้หมอกับคนไข้เนี่ยมาเจอกันได้อย่างไร
ครับ
อันนี้คือโจทย์ แล้วถามว่าอันเนี้ยพอเริ่มจากโจทย์เล็ก ๆ แบบเนี้ยมันขยายไปโจทย์ใหญ่คำว่าแพทย์น้อยกับคนไข้เยอะเนี่ยมันขยายไปโจทย์ใหญ่
อืมๆ
ประชากรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
อา
เขาเป็นผู้มีรายได้น้อยบ้าง เป็นผู้อยู่ห่างไกลไกลจริง ๆ จะมาหาหมอต้องนั่งรถเสียเวลา
อืมๆๆๆ ครับ
มารอหมออีก หมอจะไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หมอก็ขาดแคลนอยู่แล้ว ไปอยู่พื้นที่ห่างไกลอีกไม่เหมาะ
อืม
เราอาจจะเอาระบบ video conference เข้ามาทำให้คนไข้เนี่ยไม่ป่วยหนักคุยกับหมอก่อน ซึ่งพวกเราใช้ดิจิตอลพวกนี้อยู่ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ทำไมเราไม่ adapt ไปใช้กับคนกลุ่มเหล่านั้น ซึ่งมันเป็นการยกระดับสังคม ขึ้นมาทำให้ผู้อยู่ห่างไกลเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยี
อืมๆ อืม
เข้าถึงการแพทย์ อันนี้ก็คือเรื่องของ equality นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า digital transformation มันทำได้ทุกที่
ครับ
อยู่ที่ว่าโฟกัสเราจะอยู่ตรงไหน
ความท้าทายที่สุดเลยในการทำงานร่วมกันกับลูกค้าคืออะไรครับ
ความท้าทายเนี่ยคือความเชื่อใจ ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่เราได้ความเชื่อใจจากลูกค้า next step ก็คือเราก็สามารถที่จะวางแผนร่วมกันได้ แต่ความเชื่อใจเนี่ยมันไม่สามารถเดินมาถึงแล้วจะเชื่อเลยนะครับคุณเป็นคนแปลกหน้า
อ๋อ อืมๆๆๆ
เราเป็นคนแปลกหน้าเดินเข้าไป
ครับ
ไม่สามารถเชื่อใจ มันก็ต้องพิสูจน์ ต้องแสดงให้เห็นนะครับ
อืม
วิธีการของเราอย่างที่เรียน เวลาเราเข้าไปเราพยายามไปแบบเป็นมิตรเราไม่ได้เริ่มจาก
อืม
commercial ว่าเราจะขายอะไร เราเริ่มจากเรามีอะไรนะครับ infrastructure นี่คือสิ่งที่เราแข็ง
อืมๆ
ถ้าเขาต้องการให้เราแก้ตรงนั้น อันนี้คืออาชีพเราเราทำได้ แต่ถ้าเขาต้องการส่วนอื่นๆ
อืม
เราแนะนำเพื่อนที่เรา verify แล้วว่าดี
ครับ
เข้าไปช่วย อันนี้ก็จะสร้าง trust สร้างความเชื่อใจ
อืม
สังคมไทยเป็นสังคมของ trust นะครับเมื่อใดก็แล้วแต่เกิด
อืมๆ
trust มันก็จะเกิดการ return business ซึ่งกันและกันนะครับมันไม่จำเป็นต้องวันนี้เราช่วยเขาแล้วต้องได้เงินนะวันนี้ไม่จำเป็นนะครับวันนี้การช่วยเหลือมันสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกันได้
ครับ อืมๆๆ ครับ
แล้วสุดท้ายตอนจบเนี่ย เมื่อเราเข้าไปช่วยลูกค้าเหล่านั้น มันคืออะไร มันคือการยกระดับ economy ของเรา ยกระดับภาพรวม การยกระดับภาพรวมมันทำให้สังคมดี economy ดี ก็กลับมาถึงบริษัทที่ดีไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
end result มันก็สามารถที่จะสร้างเป็น ecosystem ได้
อะไรคือกำแพงที่หนาที่สุดเลยในการที่เวลาคุณเกตไปคุยกับผู้ประกอบการที่อาจจะต้องมีข้อห่วงกังวลในจุดนี้เนี่ย
ครับ
และทลายกำแพงและสามารถบอกเขาได้ว่ายังไงก็ตามคุณต้องลงทุนและมันจะคุ้มค่าครับ
เวลาเราเข้าไปอ่ะคือเถ้าแก่แล้วกัน คือส่วนตัวเราก็เป็น SME มาก่อนเราก็เคยคิดแบบเถ้าแก่มาก่อน
อืมๆ
เถ้าแก่เนี่ยมีความอยากเยอะ อยากเยอะหมายถึงว่าเนี่ยฉันลงเงินไปละ10
อืม
บาท ฉันต้องได้ 1 2 3 4 5
ต้องเห็นผลน่ะอา
เราเห็นไม่ได้เห็นอย่างเดียวด้วยต้องอยากเห็น 5 อย่างนะครับประเด็นคือเวลาผมเข้าไปเนี่ยผมก็บอกว่าเฮียครับคือ
โอเคๆ
trust เรา
อืมๆ
เอาอันแรกก่อนพอได้ 1 แล้วเดี๋ยวค่อยไป 2 ค่อยไป 3 เราสร้าง roadmap ให้เขาเพราะฉะนั้น เถ้าแก่ก็จะกล้าลงทุนเพราะมองว่าเฮ้ยฉันลงเท่านี้ฉันแลกกับตรงนี้ แต่ถ้ามองว่าไปเอาเงินก้อนใหญ่แล้วได้ทุกอย่างเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรได้ทุกอย่างนะ
อืม
day one
โอเค
ทุกอย่างมันใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้น Digital Transformation อาจจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ อย่างที่ผมบอกกระดาษโทรศัพท์นะครับวันนี้เราโทรศัพท์เรามีการโทรศัพท์ออกไปเสีย
อืมๆ
3 บาท 1 ครั้ง วันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วซื้ออยู่แล้วใช้อยู่แล้ว
อืม
อย่างวันนี้พวกเราใช้มือถือกันโทรไลน์ไม่เสียตังค์นะ
เออๆๆครับ อืม
แต่ว่าถ้าโทรมือถือเราอาจจะเสียตังค์เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราโทรไลน์ต่างกับการโทรมือถือไหม same same มันก็จะมีวิธีการเอาแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาใช้
อืมๆ
อันนี้ก็คือคำแนะนำที่เราจะเข้าไปช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นมิตรกับลูกค้าเข้าไปเป็น partner ร่วมกันทำงานโตไปด้วยกันครับ
ครับ อืมๆ ผมว่า M เนี่ยหลายคนพอเข้าใจว่ายังไงก็ตามก็ต้องทำเพราะไงก็ตามคงจะได้เห็นผลในเร็ววัน S เคยไปคุยกับ S ไหมแล้วว่า S เขามีข้อห่วงกังวลอะไรและถ้าเกิดว่าคุณจะได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกอบการตรงเนี้ยบอกว่ายังไงคุณก็ต้องทำและมันเป็นประโยชน์แน่นอนเพราะคุณหนีเทรนด์นี้ไม่ได้
คือไซส์ S จริงๆ ในยุคปัจจุบันนะมันไม่ S จริง คือ S จริง ๆ ของพวกเราเนี่ยใหญ่นะ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูในปัจจุบันเนี่ย S ส่วนใหญ่เป็น S รุ่นใหม่ที่พร้อมโต หรือรับช่วงต่อจากคุณพ่อมาแล้วอยากจะโตเพราะฉะนั้น
โอ้ ครับ
S ในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าเขามีความคิดในเรื่องดิจิทัลในทางที่เป็นเชิงบวก
โอเค
คือพร้อมใช้ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปช่วยเขาในลักษณะว่าทำยังไงให้
อืมๆๆ
value for money เนี่ยมัน trade off ได้นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรแบบเราเป็น
อืมๆๆๆ
SME มาก่อน เราโตจากเล็กมาใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปพยายามจะไปดูว่าเงินที่เหมาะสม แล้วก็ result ที่เหมาะสม อันนี้คือสิ่งที่ต้องไป pitch กับ S ให้ S เข้าใจ แต่ถ้าไปดูอย่างเงี้ยครับร้านขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เขาเริ่มอ่ะทุกวันนี้ทุกคนเห็นดีเห็นชอบในการใช้
อืมๆ
Digital Transformation อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเห็นดีเห็นชอบกับการเอาดิจิทัลเข้ามาทำให้ธุรกิจดีขึ้นอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเราทำร้านเสื้อผ้าอยู่แต่เราไม่ขายออนไลน์
อืมๆ อืม
แน่นอนเราสู้คนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเอาเทคโนโลยีพวกนี้อินเทอร์เน็ตต้องดีคอนเทนต์ต้องได้นะครับมีเน็ตไอดอลมีอะไรต่างๆเข้ามา
อืม อืมๆ
mix ซึ่งอันนี้เราก็จะเป็น element หนึ่งในเรื่องของ infrastructure
ครับแล้วเคยเจอไหมครับว่าอาจจะเป็น M หรือแม้กระทั่งเป็น L แต่ว่าผู้บริหารนั้นจะยังไม่เคยเห็นคุณค่าของ Digital Transformation หรือว่ามีภาพคนละภาพกับที่เราคุยกัน
จริง ๆ มีหมดนะครับต้องบอกอย่างนี้บางองค์กรเขารู้สึกว่าเขาไม่เกี่ยวกับดิจิตอลยกตัวอย่างเช่น
อืม เออ
ก่อสร้างแล้วกัน
เออ
ทำทรายเขารู้สึกว่าเฮ้ยอัวไม่จำเป็นนะอัวมีบ่อทรายที่ใหญ่ยังไงก็มีออเดอร์อยู่แล้ว
เออ อืม
นะครับแต่สิ่งที่เราไปชี้ให้เขาเห็น วันนี้คุณขายแค่ในพื้นที่
อืม
แต่บังเอิญมันมีทรายอีกบ่อนึงเนี่ยที่ขายถูกกว่าพร้อม dump ราคานะครับแล้วเขาเข้ามาในพื้นที่คุณคุณจะกันยังไง
โอ้
หรือคุณจะออกไปในพื้นที่ข้างนอกยังไง ก็ต้องเอาไอ้ transformation พวกนี้เข้ามาช่วยเขาทำให้เขาเห็นว่าตลาดมันกว้างกว่านั้นนะไอ้พวกนี้ก็ต้องมีการคุย
อืม
แต่ต้องบอกว่าทุกคนมีความคิดของตัวเองนะครับแต่ว่า
อืมๆๆ
ผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่พูดคำว่าดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น generation ไหน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ทุกคนเข้าใจหมด
อืม
ถามว่าวันนี้มีใครไม่ใช้มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนไหมน้อยมาก
อืมอือๆๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นสมาร์ทโฟนถูกบังคับให้มาอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น จะจ่ายเงินบางที่เริ่มไม่รับเงินสดละ
อืมๆ
ต้องสแกน ถ้ามือถือผมไม่มีกล้องสแกนไม่ได้ไม่มีแอป ผมลำบากละ
อืมๆ
นะครับภาพพวกนี้ถูก force โดย society เพราะฉะนั้นสังคมเราจะค่อยๆพัฒนาให้มีการ adapt ใช้ดิจิตอลมากขึ้นนะครับแล้วผู้ประกอบการเองหรือประชาชนเองก็จะเริ่มมีการใช้ตรงนี้มากขึ้นนะครับมันก็จะเป็น
อืมๆ อืม
ecosystem
องค์ประกอบอื่นๆอะไรครับที่จะสามารถที่จะทำให้ Digital Transformation หรือว่าการให้คำปรึกษาทางธุรกิจของเราเดินหน้าไปได้ดีครับ
เทคโนโลยีเป็นแค่ element หนึ่งในองค์กร
อืมๆ
นะครับเทคโนโลยีไม่สามารถทำงานบางอย่างแทนคนได้ ยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปแล้ว
อา
เทคโนโลยีดีมากเลยผ่าตัดทางไกล แต่คุณหมอไม่เก่ง
อา
การผ่าตัดก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนก็ยังเป็น element สำคัญสำคัญอันหนึ่งในองค์กร เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคนด้วยนะครับ สร้างคนให้เข้าใจเทคโนโลยี สร้างคนให้รู้จักใช้เทคโนโลยีนะครับ สร้างคนให้สามารถที่ adapt ตัวเข้ากับเทคโนโลยีได้ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ถึงจะเกิด ยกตัวอย่างองค์กรผมแล้วกันในสมัยก่อนผมก็ทำ
อืมๆ
paperless ทุกคนก็ paperless ในองค์กร
อืม
แต่ว่าวันนี้ปริ้นกระดาษเต็มไปหมดนะครับปริ้นเสียปริ้นทิ้งปริ้นขว้างนะครับภาพพวกนี้มันก็ไม่เกิด
อืม
ต่อให้เรามีระบบที่ดี แต่เรามีเครื่องปริ้นวาง แต่คนยังไม่ใช้เครื่องปริ้นอยู่
อืม
นะครับมันก็ leak ไปทางนี้ เพราะฉะนั้นดิจิตอลก็ไม่เข้ามาช่วย
ครับ
ถ้าคนไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
สิ่งสำคัญคือดิจิตอลเป็น tool เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่ง
อืม
แต่คนที่ใช้เครื่องมือเนี่ยสำคัญก็คือคน
เราไม่หวือหวาแต่ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยโลกมันบีบให้เราต้องหวือหวาตามไปด้วยคุณเกตมองอนาคตของอุตสาหกรรมของเราที่เกี่ยวข้องกับ infrastructure ซึ่งเกตบอกว่าตั้งแต่โรมันจนวันนี้มันก็ยังใช้ถนนอยู่เนี่ย แล้วเราจะ sync กับจังหวะของโลกไงครับ
ต้องบอกงี้คือ Infrastructure คือ Infrastructure นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีพอร์ตที่เป็นพอร์ตหลักคือ Infrastructure ไอ้เรื่องหวือหวาเนี่ยไม่ต้องห่วง
อืม
เราหวือหวาแน่นอนนะครับ เราไปทำเรื่อง New S Curve เราไปทำเรื่องBig Data เราไปทำเรื่อง Anti Drone นู่นนี่นั่นคือความหวือหวา แต่สุดท้ายตอนจบของมันเนี่ยเราไปทำเรื่องหวือหวาแล้วเราต้องผูกกลับมาหาเรื่องที่เป็น fundamental คือ Infrastructure ให้ได้
อืมอืม
ปัจจุบันถ้าเราพูดถึงอินเทอร์เน็ตทางด้านทางอากาศทางดาวเทียมนะครับเดี๋ยวเราจะได้ยินข่าวมากขึ้นเรื่อยๆ ดาวเทียมเนี่ยมันก็มี low orbit นะครับในการโคจรต่างๆ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตผ่านทางดาวเทียมได้
ครับ
เสมือนว่าไม่ต้องมีสายเลย ไม่ต้องมี infrastructure ไม่ต้องมีถนน แต่ว่าวงโคจรพวกนั้นน่ะมันสื่อสารผ่านไมโครเวฟมันก็ต้องมีไมโครเวฟที่เป็นเชื่อมต่อเพื่อจะดึงข้อมูลลงมา
ไมโครเวฟที่เป็นกายภาพอ่ะเออ
เป็นกายภาพเพราะฉะนั้นสุดท้ายอะครับคนใช้แอปพลิเคชันใช้ไป
อืมอืม
แต่ว่าทางกายภาพต้องมี infrastructure เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะไม่หลุดเทรนด์แต่เราพยายามจะเอาของของเราเนี่ยเข้าไปบวกกับเทรนด์เหล่านั้นนะครับ
อืม
อย่างที่ผมบอกคือเรื่องของไอตัว
โอ้
low earth orbit ก็คือเรื่องของดาวเทียมวงโคจรต่ำอันเนี้ยมันจะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ต
วงโคจรต่ำ
ก็จะต้องมีสถานีฐาน กระจายอยู่ทั่วประเทศ ถ้าเขาจะคุมในประเทศไทยจะให้บริการ ก็ต้องมีสถานีฐาน สถานีฐานเนี่ยคือยานแม่ ในการรับข้อมูลทั้งหมด
อืม
และส่งไปที่อื่นนะครับส่งขึ้นฟ้าเสร็จปุ๊บ offload มาไว้ที่ยานแม่ยานแม่ก็จะส่งข้อมูลผ่านสายไปโผล่อีกที่หนึ่งสมมุติพี่อยู่เชียงใหม่ผมอยู่กรุงเทพนะครับผมรับสัญญาณมาละนะครับมันก็จะส่งไปที่ตัวสถานีฐานที่ใกล้ที่สุดแล้วก็วิ่งผ่านไฟเบอร์เนี่ยไปโผล่อีกทีที่เชียงใหม่
อาๆ อืมๆ อืม อือๆๆ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเบื้องหลังจริงๆ ก็ยังต้องมี infrastructure ในรูปแบบของฐาน หรือแม้กระทั่งเราใช้ Facebook เราใช้โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเราอยากจะไปเสพคอนเทนต์ที่อเมริกา แน่นอนข้อมูลเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆลอยมา
อืม
มันก็ต้องวิ่งผ่านสายใต้น้ำโผล่ไป
ครับ
ที่อเมริกาแล้วก็ดูดข้อมูลกลับมานะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายพวกนี้มันคือเบื้องหลังที่เราอาจจะมองไม่เห็น
คือ advance ขนาดไหนก็ตามที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ต้องลงมาที่พื้นโลก
ใช่ครับ
และลงมาที่พื้นโลกก็ต้องการโครงสร้างเชิงกายภาพและนั่นก็คือเรา
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจที่คิดว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ตอนนี้เราได้มีการวิวัฒนาการเพื่อรองรับเทรนด์ใหม่ๆเหล่านี้บ้างแล้วครับ
ธีมที่เราชอบปีนี้เราชอบเรื่องของ Big Data นะครับ
อืม
Big Data เนี่ยมันเป็น buzzword เป็นคำใหญ่
อืมๆ
นะครับแต่ Big Data ที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามเข้าไปทำในลักษณะ SME ทำยังไงที่จะข้อมูลเนี่ยเข้ามาแล้วตัดสินใจได้ดีมากขึ้น
โอ
ทำข้อมูลได้เร็วมากขึ้น
้
พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเข้าไปทำนะครับ Big Data ที่ผมให้ความสนใจ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าข้อมูลอยู่กระจัดกระจาย
อืม
สิ่งแรกก่อนจะเกิด Big Data ก่อนที่จะฉลาดเนี่ยมันต้องเอาข้อมูลมารวมศูนย์ก่อน พอรวมศูนย์เสร็จปุ๊บต้องจัดระเบียบทำสารบัญนะครับข้อมูลของหน่วยงานนี้อยู่ที่นี่ที่นี่เอามารวมไว้ตรงกลางก่อน
อ๋อ
เราเห็นแล้วหลังจากนั้นอ่ะค่อยไปพูดถึงการหยิบ เพราะฉะนั้น Big Data ที่เราให้ความสนใจณวันนี้คือการทำ
อืมๆๆ ครับ
Directory นะครับทำให้ข้อมูลรวมกันและมี table มีสารบัญ
จัดให้มันเป็นหมวดหมู่
จัดให้เป็นหมวดหมู่ก่อนแล้วในอนาคตพอข้อมูลเป็นหมวดหมู่แล้ว
อ้อ
พี่อยากจะ advance จะไปสร้างสมการเอา
อืม
A มาบวกกับ B บวกกับ C บวกกับ
อือๆๆๆ
Z แล้วแต่มันจะหยิบถูกที่ แต่วันนี้เราไม่สามารถ advance ตรงนั้นได้ เพราะข้อมูลเราไม่รู้อยู่ไหน ข้อมูลกระจัดกระจายอยู่กับ Mr. A อยู่กับ Mr. B อยู่กับหน่วยงานนั้นอยู่หยิบมาใช้ไม่ได้นะครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้ข้อมูลมันอยู่ตรงกลางก่อน อันนี้คือ step แรกของ transformation ทางด้าน Big Data ที่เราให้ความสำคัญ
จุดเด่นของเราเมื่อไปเทียบกับผู้อื่นแล้วคืออะไร
ผมมาเริ่มต้นมาจาก Infrastructure เพราะฉะนั้น
อืม
Infrastructure Player ที่เป็น Infrastructure Player เนี่ยมีไม่เยอะ
อืม
การทำไมถึงมีไม่เยอะ เพราะว่า Infrastructure ต้องลงทุนนะครับ ผมลงทุนลากสายไฟเบอร์ไปทั่วประเทศ
อืมเหมือนสร้างถนนไปแล้วอะ
นะครับก็จะมี Operator ผมสร้างถนนมี Operator รายใหญ่ๆ ที่เขาต้องสร้างถนนเหมือนกัน แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมทำอะไรที่มันแตกต่าง
อืม
ถ้าผมทำเหมือนเขาผมอาจจะแบรนด์เล็กสู้ไม่ได้ ผมก็เลยไปขอสิทธิ์จากการรถไฟ
ครับ
แล้วผมก็ได้ลากไฟเบอร์ไปตามเส้นทางรถไฟ ข้อดีของรถไฟก็คือมันเสถียรกว่า เสถียรกว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้เข้าถึงเส้นทางสายที่อยู่บนทางรถไฟง่ายๆนะครับ เดินเข้าไปอาจจะมองไม่เห็นด้วยว่าอยู่ตรงไหน
อือๆๆๆ
ในขณะที่ถนนเนี่ยอาจจะโดนรถชนโดนอะไร ตรงนี้ก็ทำให้เรามี Infrastructure ที่ reliable หรือว่าแข็งแรงเสถียรภาพสูง พอเรามีอย่างนั้นปุ๊บเราเข้าไปคุยกับลูกค้าเราเอาเนี้ยเป็นเรือธง
อืมอืมอืม
นะครับลูกค้าผมปัจจุบันมี 880 รายที่ใช้บริการ trust เราในการเชื่อมต่อ
อืมอืม
ต้องบอกงี้ก่อนที่เขาจะให้เราไป transform หรือไปเปลี่ยนอะไรอ่ะสิ่งที่เป็นสิ่งหลักก็คือเรื่องของการใช้งานเชื่อมต่อ เขาเชื่อมต่อได้หรือเปล่า ถ้าเขาเชื่อมต่อได้เขา trust
อืมอืมอืม
นะครับจะให้เราไป transform อะไรเขาก็จะเชื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งเรานอกจากโครงข่ายแล้วก็คือเรื่องของ partner ที่เรามีนะครับลูกค้าไว้ใจนะครับตัวผมเองเข้าหาลูกค้าทุกคน
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับแล้วผมเอาคอผมขึ้นเขียงทุกงานนะครับลูกค้าบอกว่ามีปัญหาเบ
hands on ลงสนามจริงโอเค
อร์ผมอยู่ตรงนั้นนะครับเบอร์ผมอยู่ตรงนั้นค่ายทีวีแล้วกันทีวีดิจิตอลนะครับผมบอกเลยว่าถ้าพี่จอดำพี่โทรหาผมผมไม่ได้อยากได้ call จากเขานะแต่มันเป็นการสร้างความมั่นใจว่าอันเนี้ยคือผมมั่นใจในบริการจริงๆครับ
อืมอืมอืม อืมโอ้โฮอะทีนี้ผมมาในเรื่องของ partner เพราะผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับว่า เราดู Infrastructure เรามี partner เรามี partner ส่วนใดบ้างแล้วทำงานกันมาเป็นทีมเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ช่ำชองกันมากน้อยขนาดไหนครับ
partner เนี่ยจริงๆเราทำงานได้กับทุก partner แต่ partner แต่ละเรื่องก็มีคนเก่งไม่เหมือนกัน
อืมๆ อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่น Security แล้วกันกล้อง
อืม
นะครับกล้องก็มีทั้งค่ายจีน มีทั้งค่ายอเมริกา
อืมๆ
มีทั้งค่ายยุโรปเพราะฉะนั้นผมเนี่ยมี partner เยอะ ผมก็จะเรียก partner ทั้งหมดมาแล้วผมให้ลูกค้าเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นข้อดีคือมันลดขั้นตอนลูกค้าเนี่ยจากความไม่รู้
โอ้ อือๆๆๆ
นะครับเราเป็นคนช่วยสกรีนให้ แล้วเราส่งให้ลูกค้าเลือกสุดท้ายลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ
ครับ อืมๆ
พอผมช่วย lead business ให้กับกลุ่มเหล่านี้ลูกค้าได้ประโยชน์แล้วนะครับ partner ผมก็ได้ประโยชน์จากเดิมไม่รู้จักลูกค้ารายนี้ขายของได้
อือๆ
เขาก็มองว่าเวลาเขาไปที่อื่นเขาก็คิดถึงผม เพราะฉะนั้นจะเกิดเป็น ecosystem เจ้าของก็ไว้ใจเรา
อือๆๆ
ในการที่เราไปช่วยเขา partner ก็ไว้ใจเราในการที่เราช่วยเขา lead business กันไปกันมา อันนี้คือสิ่งที่มันสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น partner จริงๆเรามีทุก industry นะครับ partner ทางด้าน
อืม
security partner ทางด้าน network partner ทางด้าน data center หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยเข้าไปขายผมให้บริการ infrastructure
อืม
บางครั้งลูกค้าบอกว่าอย่ามาคนเดียว
อืม
เอาเพื่อนมาด้วยเอา partner มาด้วย เพราะว่าในหนึ่งสาขาของลูกค้าอาจจะต้องการ
อือๆ
ผู้ให้บริการมากกว่า1ราย
นึกออก
ผมก็ต้องไปหยิบว่าเอาค่ายสีแดงบ้างสีเขียวบ้างสุดแล้วแต่แล้วก็ให้ลูกค้าเลือก
อาๆๆ
partner กันไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ลักษณะคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อือๆๆ
นะครับในวันที่เขาลำบากในวันที่เราลำบากต่างคนต่างช่วยกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันเป็น ecosystem ในเรื่องของ infrastructure ที่ใหญ่
อีกสัก 5 ปีข้างหน้าโลกคงเปลี่ยนแปลงไปเผลอๆไม่เหมือนเดิมที่เราเห็นเลย คุณเกตมองจุดยืนของนะครับ บริษัทเราในอนาคต iTel นี้ยังไงบ้างครับ
คือผมเป็น Infrastructure เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ผมให้ไว้ในองค์กรเลยคือจริง ๆ แล้วเราต้องยืนให้ได้ยาวที่สุด
อืม
sustain ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น Infrastructure ทางด้าน Fiber Optic ที่เรามีเนี่ยมันคือของที่เราลงทุนทุบหม้อข้าวหม้อแกงของเราเนี่ยลงทุนไปหมดแล้ว
อืม
ทำยังไงเราจะ utilize เขาใช้ประโยชน์สูงสุดออกมาจากเขาให้ได้มากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันสำคัญก็คือเราต้องขายให้ได้มากขึ้น ต้องมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ในลูกค้าที่เราขายไปแล้วก็ต้องมี vertical ที่สูงขึ้น คือใช้ bandwidth มากขึ้น การใช้ bandwidth มากขึ้นก็ต้องมีแอปพลิเคชันต่างๆ มาเชื่อมต่อมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือการสร้าง Ecosystem ในระยะ 3-5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมยึดเป็นหลักของผมเลยก็คือ Infrastructure ที่ผมมีเนี่ยถ้าวันนี้มันไปสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าให้กับองค์กรให้กับประเทศได้อันนี้เราทำเต็มที่
ต้องบอกว่าเป็น 20 กว่านาทีที่มีประโยชน์มากนะครับ เพราะทำให้เราได้เห็นนะครับเอ็กซเรย์เรื่องของ Digital Transformation ซึ่งผมขอใช้คำว่าไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าเป็นการให้บริการ solution ทางด้าน Business ที่มี solution ทางด้านดิจิทัลเข้ามาตอบโจทย์ โดยมีโครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็นพื้นทำให้เราได้เห็นนะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานบ้านเรานั้นแข็งแกร่งพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า และสำคัญมากๆ Data ไม่มีน้อยลง มีแต่จะเยอะขึ้น และทุกคนจะตกเทรนด์นี้ไปไม่ได้ เพราะยังไงก็ตามโลกมันหมุนไปทางนั้น คงจะหมุนทั่วโลกไปไม่ได้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเกตมากๆนะครับมาคุยกับเราขอบคุณมากครับคุณเกตครับ
ขอบคุณครับ
นั่นก็เป็นเนื้อหาที่เข้มข้นนะครับของรายการของเรา SME Clinic Exclusive นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านนั้นไม่อยากที่จะพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ท่านสามารถกดไลค์และกด Subscribe ได้นะครับ ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับของ Bangkok Bank SME ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ